เป็นพรีเซนเตอร์
เป็น ambas ambassador brand ambassador
แอม
<laughs>
สักอย่าง
ครับ
Brand ambassador อ่ะ ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ก็ดีใจมากๆครับตอนตอนก่อนที่จะรับเนี่ยก็แน่นอนว่าไปศึกษาตัว Product มาอย่างดีมากๆ แล้วก็เป็นทางทีมแพทย์ develop ตัว Product แบรนด์นี้มาก็รู้สึกว่ามั่นใจครับผมแล้วก็พอลองใช้เองก็รู้สึกว่าดีมากๆจริงๆครับ
อืมส่วนตัวความประทับใจ พอเราได้แบบว่าตอนที่พี่พัชจังแบบเสนอให้แบบให้ลองใช้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ครับอย่างแรกคือต้องเรื่องรายละเอียดต่างๆครับที่ถูกใส่มาในแต่ละ Product ครับผมแล้วพอได้นำมาใช้จริงๆเนี่ยอันแน่นอนว่าเหมือนทางประเทศไทยกับเกาหลีมันมีความต่างกันทางสภาพอากาศนะครับที่ไทยจะร้อนชื้นมากๆแล้วบางทีมันมีความเนินหนักอะไรบางอย่างแต่ว่าพอได้ลองใช้ Product แล้วค่อนข้างเหมาะกับอากาศประเทศไทยด้วยมีเนื้อบางเบาแล้วก็สามารถซึมได้ง่ายก็คิดว่าเหมาะกับไทยมากๆครับ
รู้สึกไงว่าไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี อยู่ที่บ้านก็ดูดีได้
หาได้เลย
ใช่ก็อันนี้อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่ดีมากๆครับก็คือทางพี่พัฒน์เนี่ยนำมาที่ไทยเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถซื้อได้ที่ไทยเลยแล้วก็ราคาน่ารักมากๆครับ
แม่ฝากผลิตภัณฑ์
ครับผมก็ขอฝาก Medijewelry ด้วยนะครับผมเป็นแบรนด์สกินแคร์จากหมอจากเกาหลีเลยครับผมก็สามารถ เข้าไปดูทุกช่องทางออนไลน์ได้เลยก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมฝากสนับสนุนด้วยนะครับ
พี่มิวล่าสุดที่เห็นโพสไอจี story
ครับ
ข่าวอ้าวไฟดับไฟไฟไม่หมดอีกแล้ว
ไปนะ โอเคติดแล้วติดแล้วไปติดแล้ว
เป็นเลยเหรอ
ไฟติดอ่ะเออต้องพูดความจริงแล้วล่ะ ที่ลงข่าวที่ว่าประสบอุบัติเหตุวันนี้
<laughs>
fake news นั่นน่ะ
ใช่อันนั้นคือคือตกคือตกกระใจมากครับคือเห็นแฟนๆอ่ะเขา
มันเกิดอะไรขึ้น
เขาแท็กมาในแท็กมาใน X เราก็เห็นแล้วก็เอ้ยทำไมมัน ข่าวรุนแรงจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยพอเข้าไปดูก็จะเห็นว่าตัวทางเพจเนี่ยเขาก็ทำ fake news หลายๆคนเลยนะมีแบบศิลปินไทยหลายๆคนที่ถูกทำ fake news เหมือนกัน
อ่า
แล้วเขาก็จะแบบเอาภาพอุบัติเหตุแบบใดๆเหมือน Gen เอ ไอ ขึ้นมาแล้วก็เป็นหน้าเราอยู่ในโรงพยาบาลแบบ Gen เอ ไอ บางคนมีอยู่ในโรงศพด้วยอะตกใจมาก
อืมตรงเราเนื้อหาเป็นไงบ้างเพราะเรานอนอยู่ริมถนน
<laughs> หน่อยนึงถนนเลย
ใช่ใช่ใช่มันคือประสบอุบัติเหตุใช่ไหม
คือเอาจริงก็ไม่ได้เข้าเข้าไปดูรายละเอียดเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าพอเห็นรูปก็รู้สึกว่าก็อยากมาบอกทุกคนก่อนละกันว่ามันเป็นแบบก็มันเป็นข่าวปลอมแหละ
เวียนหัวไหม
ยังปลอดภัยดี
เวลาเจออะไรแบบเนี้ย
ก็ก็อยากให้อยากฝากทุกคนแล้วกันว่าคอยแบบคอยระวังด้วยครับเพราะว่าพอมี เอ ไอ ปุ๊บอะเหมือนตอนนี้มันทำ fake news ได้ง่ายขึ้นมากๆแล้วบางทีก็ gen มาเหมือนจริงๆด้วยนะ แต่อันนี้ก็คือ gen ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
จริงๆโดนบ่อยไหมเรื่องประเภทอย่างเงี้ยพี่มิว
ประเภทอย่างนี้เหรอครับคือคิดว่าเรื่อยๆแหละครับแต่ว่าอันนี้ก็คือคือเห็นกับตาตัวเองไงก็เลยรู้สึกว่าอ่าเอาเอามาเตือนทุกคนดีกว่าว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ง่ายๆทั้งตัวผมเองแล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วย
บางทีคลิกเป็ดเข้าไปมันกลายเป็นไอเนี้ย
ใช้ได้ engage เฉยเลยอ่ะ
เขียนแล้วก็เว็บพนันก็มี
อืมจริงครับ
เอออยากอยากให้เตือน
ก็อยากอยากจะฝากทุกคนระมัดระวังหน่อยละกันเพราะว่า เอ ไอ มันค่อนข้างจะระบาดมากๆนะตอนนี้ทั้งในเรื่องที่ดีเราก็ต้องชื่นชมนะแต่ว่าถ้าเรื่องไม่ดีก็ต้องระมัดระวังกันด้วยคือบางทีเราเผลอเข้าไปก็ได้ engage แล้วบางทีเราอย่างอันเนี้ยครับเข้าไปดูคอมเมนต์อะแบบ อาร์ ไอ พี กันเต็มเลยอะ
อ่า
<laughs> งงมาก ยังอยู่สบายดี
มีมันไอ้เนี่ยรอบด้านมีผลกระทบไหมอะทุกคนตกใจมาที่เขารู้แต่ทั้งที่เรายังไม่ได้โพสต์
มีหลาย ๆ คนตกใจจริง ๆ ด้วยนะครับกับเรื่องนี้อะบางคนแบบทักมาแบบบอก get well soon อะไรพวกนี้ด้วยจริง
จริงเหรอ
ๆ ครับ
ก็คือมาออยนี่เลยแสดงความเสียใจไว้อะไรกันเลย
แสดงความเสียใจแบบเหมือนแบบให้กำลังใจแบบออกจากโรงพยาบาลไวๆนะอะไรเงี้ยนี่บอกไม่ใช่ข่าวปลอมใจเย็น
เออ นอกจากนอกจากที่เราโพสต์ ไอ จี story แจ้งเตือนแล้วเราจะดำเนินการยังไงต่อ
ดำเนินการยังไงผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างยากก็คืออยากจะแนะนำให้ให้ report ทางเพจไปก่อนครับ เพราะว่าเพจก็หลาย ๆ ศิลปินโดนถ้าเข้าไปดู แต่แต่แต่คิดว่า เป็นการ mute หรือว่าไม่ให้ engage ดีกว่า เพราะว่ายิ่งได้ engage เยอะเขาก็ยิ่งทำเยอะขึ้นเรื่อย
อืมแต่แค่แจ้งเตือนไปแต่อีกอันนึงก็คือจะฟ้องแล้ว
ๆใช่ก็ ก็ report แต่ว่าของไอของไอตัวนี้ยังไม่ได้ดำเนินการฟ้องครับผม
แต่ว่าส่วนที่ดำเนินการฟ้อง
ที่เราฟ้องไปแล้วมีอะไรบ้าง
มีเรื่องอะไรบ้าง
ก็ก็ก็เป็นเรื่องเรื่อง fake news อื่นๆแล้วกันครับผมที่เหมือนเขาเอาเรื่องเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนอะแล้วเราก็มีการดำเนินการผ่านทางศาลมาเรียบร้อยแล้วหลายๆอย่างที่เหมือนกลับมาใหม่ แล้วบางคนเขาไม่ได้ไปศึกษามาก่อนไงว่ามันผ่านการดำเนินการอะไรยังไงมาบ้างแล้ว ก็รู้สึกว่าอ่ะลอง ฝากลองไป recheck หน่อยละกันว่าเรื่องต่างๆที่มันผ่านมาเนี่ยมันผ่านการดำเนินการอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าพอบางทีเขาไม่ได้อัปเดตอะบางทีหลายๆคนจะเห็นว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาด่าแล้วก็ไปด่าแล้วไปไม่ได้อัปเดตเลยบางทีมันผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็มันก็มีการผ่านกระบวนการต่างๆ มาเยอะมากมายแล้วอะไรเงี้ยก็ฝาก recheck ด้วย เพราะว่าไม่งั้นก็เหมือนพอกลับมาใหม่แล้วก็ปวดหัวเหมือนกันแบบเอาเรื่องเราก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วทำไมยังมีสิ่งเหล่านี้เอามาอีกอะไรเงี้ย
รอบนี้เก็บไปได้หลายรายไหม
ก็ก็ ยื่นให้ทนายหลายรายแล้วเหมือนกันครับผมก็
อะไร อะไรที่มิวรู้สึกว่ามันทนไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่าอีกแล้วเหรอเราถึงต้องดำเนินการทางกฎหมาย
ผมว่าหลักๆอ่ะมันเรื่อง engage แหละ เพราะว่าบางบางทีการที่มีการเผยแพร่ fake news แล้วเกิด engage ที่มันเยอะมากๆ ความหมายในการทางความหมายในทางตรงคือการที่ได้ engage เนี่ยแปลว่ามีคนเห็นเหล่านี้เยอะมากๆ แล้วมีความคนที่เห็นเยอะมากๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดไปในทางที่ไม่ดี แล้วก็สอดคล้องไปกับการที่เขาพิมพ์มา มันทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดความแบบเสียหายต่อเราในต่อเสียหายต่อชื่อเสียงเยอะมากๆเลยนะบางทีคนเขาไม่ได้รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไง แต่ว่าเห็นข่าวไม่ดีปุ๊บเขาก็คิดไปก่อนแล้ว
เออ
ก็รู้สึกว่ากระทบมากๆครับ
มันมัน มันเป็น feel ไหนพอถึงแบบต้องจุดที่แบบต้องจัดการคนพวกนี้แล้ว
คือเหมือนใช้คำว่า discriminate แล้วกัน เหมือนว่าเราในทางที่ไม่ดีมากๆ แล้วทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง มันแน่นอนว่ามันสามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้อยู่แล้วแหละ ก็แน่นอนว่าทั้งปรับทั้งจำอะ
อืม
ครับผม
คือมิวยอมปวดหัวกับการแบบขึ้นศาลเป็นคดีความเพื่อจัดการคนพวกนี้
ใช่คิดว่าเหมือนมันมีมันมีช่วงที่เราปวดหัวเยอะมากๆกับการขึ้นศาลนะ แต่ว่ามันก็สามารถเคลียร์ไปได้หนึ่งรอบ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าอ่ะลองให้กระบวนการเหล่านี้มันสามารถดำเนินการไปได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายก็รู้สึกว่ามันก็ยังเกิดขึ้นอีก ก็เลยต้องมีการประกาศแจ้งเตือนอีก แล้วก็มีการ notice แล้วก็แจ้งทนายไปครับ ก็สำหรับคนที่โดนก็รอรับหมายศาลไปแล้วกัน
คือรอบนี้ไม่ไม่ยอมใดๆเลย
ไม่รับกระเช้าก็เมื่อกี้รอบที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วว่าซื้อเองได้เดินเข้าไปเซเว่น
เดี๋ยวปีใหม่แล้วเดี๋ยวปีใหม่แล้ว
เออปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวกระเช้าก็มาเยอะอยู่แล้วไปซูเปอร์ก็ซื้อได้แล้ว
ไม่รู้สึกว่าอะไรที่มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเรามากเกินไปด้วยคำหยาบหรือว่าด้วย
ก็หลักๆเรื่องเรื่อง
ความใส่ร้าย
คำหยาบแน่นอนครับผมแล้วก็กล่าวหาในทางที่ไม่ดีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบั่นทอนความเป็นมนุษย์ละกันถ้าถ้าตามตามศาลนะก็บั่นทอนความเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะทางอะไรก็แล้วแต่หลายๆคนแบบโอ้โห raise ประเด็นเรื่องการบูลลี่มากๆ social bully มากๆแต่ตัวเองทำเองโดยไม่รู้ตัวก็อาจจะต้องทำให้รู้ตัวหน่อยว่ากำลังทำอยู่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่า fake news ครั้งนี้ที่มันกลับมามันก็มีคนที่เชื่อเพราะไม่ได้ดูติดตามข่าวที่ผ่านมาเลย
เออเยอะมากๆบางทีก็แบบยังหยิบประเด็นเก่าๆมาพูดอยู่เลยว่าเนี่ยมิวเป็นอย่างนั้นมิวเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องที่หมอดูเคยทำนายว่าเราจะเลิกตุลาพฤศจิกานี่มันจากปีใหม่แล้วเรายังเพิ่งสวีทหวานกันไปเอง
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องที่บอกว่าทำนายแต่สอดย่อไงว่าเราจะเลิก
อ๋อเอาลืมไปแล้วเนี่ย
ใช่กันยาตุลานี่พี่ก็ลุ้นเนี่ยนี่พฤศจิกาแล้วเนี่ย
<laughs> นี่กำลังจะสร้างบ้านแล้วเนี่ย
เว้
เออ
อ
เออหมอดูคนไหนเนี่ย
เออรู้สึกไงบ้างที่รู้สึกว่าเราหักปากกาเซียนเขาเพราะว่าเขาบอกว่า เราจะเลิกกับตุลตอนนั้น
<laughs> คือผมว่าคือหมอคือหมอดูก็เป็นเป็นเรื่องของหมอดูแล้วกันครับส่วน วิธีการที่เราใช้ชีวิตของเรามันเป็นสิ่งที่เราเลือกเองแหละบางบางทีการดูหมอมันอาจจะเพื่อความสบายใจเนอะแต่ว่า เรื่องไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก
อ่า
แล้วเรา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 เชื่อในตัวเราอะแล้วเราก็ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างดี
อืม
ก็รู้สึกว่ามั่นใจในการใช้ชีวิตของตัวเองมาก
อืมอย่างตอนนั้นย้อนกลับไปมันมันบั่นทอนจิตใจเราคู่มาพอหวยมาออกที่เราคู่เรา
ๆเออก็คือคือความน้อยใจอย่างหนึ่งแล้วกัน
ว่า
ว่าหวยออกตลอดเลยไม่ว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรหวยออกตลอด
เออ
ก็
เขานึกถึงเหรอ
เออเขานึกถึงกันง่ายเรื่องไม่ดีนึกถึงกันง่ายมากเลย
เขาคิดถึงเรา อ่ะแล้วคุณตุลว่ายังไงบ้างเพราะตุลค่อนข้างหน่อย
ครับ อ๋อคนนั้นก็พอพอมีการพูดคุยกันไปก็โอเคแหละครับเขาก็รู้สึกว่ามันก็ก็แค่หมอดูดูเฉยๆแหละเออแล้วเราก็ใช้ชีวิตกันอย่างดีแล้วก็ happy มาก
มีการรู้สึกแบบว่าเรามาทำ mission ท้าทายหมอดูว่า ดูที่ว่ามันจะพฤศจิกาตุลาจริงไหม
ๆเอาจริงไม่ได้ใส่ใจเลยครับก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละแล้วก็มีความสุขในทุกวันผมว่ามันก็โอเคมากๆแล้ว
เออแสดงว่าข่าวมันมีผลกระทบกับเรามะการคบกัน
คิดว่าค่อนข้างไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> คิดว่าเป็นเป็นสองคนที่ self-esteem ค่อนข้างสูงมากๆก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าเราถ้าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันโอเคก็ก็ก็เชื่ออย่างนั้นครับก็รู้สึกว่าปัจจัยรอบข้างไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ต้องบอกว่าก็อายุเยอะขึ้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
<laughs> เหนื่อยเหรอ
ก็อาจก็อาจจะฟังเสียงรอบข้างน้อยลง
เหนื่อยเหรอเวลาเสียง
หรือว่าฟังเสียงกันละกันพอ
ใช่ก็ happy ไง
เออฉา
<laughs> ไม่ต้องเสียงฟังเสียงรอบมากหรอก เหมือนเหมือนเพลง The Wanna Please the World ฝากฟังด้วยนะครับผม
แล้วเสียงรอบข้างมันเป็นเสียงรอบข้างมันเป็นอาการยังไง
เสียงรอบข้างเหรอก็ ก็คิดว่ามีมีมีคนที่ support เยอะมากๆครับก็รู้สึกว่าฝั่งที่ไม่ support หรือว่าเอาข่าวไม่ดีมันค่อนข้างน้อยมากๆก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบ ไม่ค่อยใส่ใจมากดีกว่า
แต่ยังไงก็สู้เสียงคนข้างๆไม่ได้
ใช่แน่นอน happy แล้วก็คนรอบข้างก็น่ารักมากๆอยู่แล้ว
เออ
อย่างตอนนี้บ้านเริ่มสร้างแล้ว
กำลังเริ่มวางแผนแล้วตอนนี้ก็อัปเดตจากที่จอดรถมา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 เป็นเรื่องฟังก์ชันบ้านแล้วครับว่าเอ้ยในในในบ้านเราเนี่ยมันจะมีห้องอะไรยังไงใช้สอยยังไงบ้างรู้สึกว่ามี progress ที่ดี <laughs> หลังจากมีที่จอดรถมาหนึ่งปี
เออถือว่าเร็ว
<laughs> พัฒนาแล้ว
อ่ามีห้องนอนหนึ่งปีมั้ยถ้าที่จอดรถหนึ่งปีจะห้องนอนห้อง
มีห้องนอน <laughs> โอ้ยต้องเร็วกว่านั้นแล้วต้องเร็วกว่านั้นแล้วครับ
เออ อันนี้คือกะว่าให้บ้านเสร็จทันงานแต่งหรือว่าทำไปพร้อมๆกันเลย
คิดว่าอยากจะให้เสร็จก่อนงานแต่งแล้วกันครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มพี่อาร์กันแล้วว่าอยากมาอยู่ด้วยกันเร็วๆจังเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> มีคนเบะปากด้วย
ใครคะ
พี่ยักษ์คืออะไร
ใครใครเป็นคนอีอา
<laughs> ทั้งสองคนทั้งสองคน
เรา มากกว่าเขาหรือเขามากกว่าเรา
คิดว่าทั้งสองคนนี่แหละครับ
เอออ่ะทำไมมันจะเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นหรือว่ายังไง
เรื่องงานเรื่องงานแต่งหรือเรื่องบ้านครับ
เรื่องงานแต่ง
เอาเรื่องงานแต่งก็คิดว่ายังคิดว่าเป็นปลายปีหน้าอยู่ครับ แต่ก็อยากจะจัดการเรื่องบ้านให้เสร็จไวๆเหมือนกัน
มันทันเหรอพี่มิวบ้านปีหนึ่ง
เออไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
เออ อาจจะแต่ที่สร้างตอนนี้คืออะไรคะ
ก็ธุรกิจ
สาขาใหม่ไหมคะ
ธุรกิจต่างๆครับ ตอนนี้ก็มีร้านมัทฉะครับก็ที่ตึกแกรมมี่แล้วก็มีสุขุมวิทสี่สิบเก้าด้วยแล้วตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบเป็น part bar ด้วยครับ ก็จะมีการเอากิมมิคของร้านมัทฉะเนี่ยมาทำเป็นเมนูต่างๆ
โอ้
ที่น่าสนใจ
มัทฉะใส่นี่เหรอค็อกเทลเหรอ
ใช่แวะเวียนกันมาได้ครับ
เออ
แวะเวียนกันมาได้เลย
พี่มิวพี่มิวมีคนสงสัยว่าทำไมไปเมืองนอกเราร้อนตลอดเวลาเลยอะ
ไปเมืองนอกแล้วร้อนตลอด
เออเราไม่เอาเสื้อผ้าลงใส่กระเป๋าไปเลยเหรอ
เอาไปเอาไปเยอะเหมือนกัน
เออมีเอามีด้วยเหรอ
มีมีอยู่ครับ
อ้าวนึกว่าเมืองนอกแดดมันแรงไม่เห็นมีเสื้อคลุมเลยไม่มีใส่เลย
<laughs> เสื้อหายหมดเลย
ใช่ไงเออเราได้โหลดไปมั้ยหรือว่าไงถึงแค่ขึ้นเครื่องเจ็ดเออ
เสื้อติดตม
เอาติดตมติดตมก็โหลดไปเยอะอยู่โหลดไปเยอะอยู่
เออ
ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง
มันไม่รูปที่ลงไม่ค่อยมีเสื้อเลยอากาศมันร้อนแดดมันแรง
ไม่ค่อยมีเสื้อ อากาศมันร้อนตอนนี้ญี่ปุ่นยังร้อนอยู่เลยครับ
เออมันมันเป็นยังไงบ้างมันเขาเป็นคนถ่ายให้เราใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ ต้องต้องแล้วแต่ว่าเหมือนรอบไหนไปแล้วกันครับ บางทีก็เป็นทีมงานเนี่ยช่วยถ่ายให้
เออ
บางทีก็ถ่ายเองบ้างครับ
เออ เออเวลาเขาเห็นเขารู้สึกไงบ้างว่าอ้าวถอดบ่อย
เอ๊ะไหมเขาเอ๊ะเออ
เขาเขาก็มีเซลล์เหรอเขาก็มีเซลล์
แต่ว่า
มีโมโหไหมเขาโมโห
นี่แบบ นี่แบบถ่ายอ่อยใครหรือเปล่า
อู
โอ้
อะไรเงี้ย
นี่ไงโมโหแล้ว
้ เออ
มีแบบมีมีมีเซลล์มานิดหน่อยเซลล์มานิดหน่อย
เพราะปกติเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่เอาถอดมากแต่เดี๋ยวนี้เรายิ่งกว่าเขาอีก
ครับ
เออาทอด
นะ
ก็ก็ก็ซึมซับเขามาเนี่ยแหละเขาบอกว่า <laughs> เขาโยนโยนโยนไปก่อนโยนไปก่อนเขาบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงมันก็เราควรจะภูมิใจในร่างกายตัวเองเออ
เออ แล้วเป็นไงพอ feedback มาว่าอ่อยใครหรือเปล่าเราตอบกลับไปว่า
เขาบอกอ่อยแฟนเนี่ยแหละ
เขาเขาให้ limit พี่มิวขนาดไหนในการ
ไม่ก็ไม่ได้มี limit ขนาดนั้นครับผมแต่ก็บอกเบาๆหน่อยนะ
เออแล้วเราตอบกลับไปคืออ่อยเขาแล้วเขายังไงเขาเสิร์ฟเขายังไงหรือว่า
<laughs> เขาก็ happy ดีจบ
เออแต่ว่าเราอ่ะถ้าจากดูจากในไอจีอ่ะ
<laughs> ครับ
เรามีทุกเดือนเลยนะ
เรื่อยๆเลยเหรอ
เออเอ้าไม่ไอจีตัวเองไม่ได้ดูเลย
เรื่อยๆเลยเหรอ
<laughs> ลืมลืมลืม
เราไม่ดูในไอจีตัวเองเลยเหรอ
เราก็ลืมเช็คเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
อ๋อก็อุตส่าห์ออกกำลังกายมาแล้วก็อยากแบบโชว์ให้ทุกคนได้ดูว่า
เออ
การออกกำลังกายมันแบบทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะ
เราจะเป็นหุ่นหุ่นหมีเลยมั้ยหมายถึงว่าแบบว่า รูปนับเลยมั้ยเพราะปกติเราลีน
ยิ่งกว่านี้ให้มันใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นุ่มน้ำเหรอครับก็คิดว่าเหมือนเราก็รู้สึกว่าเหมือนแล้วแต่ character ที่ต้องรับแหละครับเหมือนคิดว่าเรื่องต่อไปก็อาจจะต้องมีหุ่นที่แบบเหมือน firm ๆหน่อยก็เลยต้องแบบต้องฟิตหน่อยครับ
อืมแต่เราก็ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าจะไฟลุกตลอดเวลาลงรูปแบบนี้
ถ้าไปดู เราไม่เป็นไรแต่ไม่รู้เขาเป็นไรหรือ
<laughs>
กลัวเขาเอาคืนไหม
อ๋อไม่ไม่ก็ไม่หรอกครับก็มี
ไม่ไม่คือไม่รู้หรือว่าไง
ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs>
ไม่ไม่กล้าท้าทายระบบเหรอ
ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยท้าทายระบบเท่าไหร่กระตุกกระตักเลยพอพูดแบบนี้
โอ้ดู มิวอย่าปากสั่นดิ
ปากสั่นเลย
เป็นพ่อบ้านใจกล้าสิ
พอบ้านจะ <laughs> กบเกลื่อนกบเกลื่อนตอนนี้เริ่มเหงื่อแตกเลยสัมภาษณ์ตั้งนานไม่มีปัญหา
กบเกลื่อนโอเค เออโอเคขอบคุณครับ
<laughs> เฮ้ยขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่ะที่เสร็จตรงกลาง
เพราะ เราต้องฉีด
หมายถึงเดินมาจากกล้องภาพ
กับแก้มป้า
จะมาจับแก้มป่ะ
ผมอ่ะพี่มิวอ่ะ จริงๆข้างในเสื้อมันต้องใส่ก็ได้มั้งถ้ามันจะมาขนาดนี้เออเห็นตั้งแต่บนเวทีแล้วเนี่ยสายตาสั้นยังเห็นเลยเนี่ย
เป็นคนใจกว้าง
เออ
ไม่เข้าใจกว้าง
คนใจกว้างทางนี้ด้วยนะ
เออ กูไม่ตรงปกเลยในไอจีไงไม่ตรงปก
ขอบคุณนะ อ่ะตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลาง
ไปหน่อย
ถ่ายหน่อย
ห้า เก้าโมง วันเก้าโมง
เดี๋ยวไปพารากอนกันต่อไหมครับ
ไม่ไปดูไรแคนไปดูผู้ชายก่อน
ผู้ชายต่อ
<laughs> วาย
ดวง
เอากล้องกล้องนู้นไป ตายมันล่วง